ลืมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ถึงถ้ำวัดภูผาแอกแล้วนะ
อันนี้คือดอกกระเจียว
นี่คือ
สระแอ
ค่ะ
ค่ะนะ
อ่างก็ไก่
เราก็มีอาหารเจเนาะเพราะบนวัดนะ
ไม่ใช่ภูผาแดงนะ
นี่นะอ่ะจิ้มอะไร
จิ้มกับน้ำพริกค่ะ
ภูผาแอก
นี่จิ้มกับน้ำพริกนะ
ไม่ได้แดงใช่ไหม
นี่ค่ะ
เอาให้อิ่มไปนะคะโอเคนะคะ โอ้โห นะหน้าตา แซ่บบ่สะพัดนะโน่นนะแซ่บนะลุงอยู่นู่นนะนั่งคนละวงนะ นะลุงนั่งอยู่นู่นนะถ่ายลุงได้นะไม่เป็นไรเนาะ
นี่นะคะ
ถ่ายได้
พี่
ถ่ายลุง
ฝั่งนี้
นัทดู
ได้นะ
ข้าวเลย
แล้วก็มีขามีขาค่ะ
นี่ มีขานะมีขานะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะนะโอ้โหวิถีเดี๋ยวค่ะโอ้ยส่องกล้องได้ไม่ทันนะ แซ่บบ่ แซ่บนะนี่อาหารเจนะบนวัดภูหลวงนะนี่นะ
วัดภูผาเอก
วัดภูผาแอกนะโอ้ยหลงวัดนะหลงวัดโทษขออภัยนะนี่ไม่มีนะ
วัดภูผาเปกวัดภู
มีแกงหวายนะ
ตัดคลิปเนี่ย
ตัดต่อค่ะ
มีแกงหวายนะ
ตัดต่อเอานะ
ตัดต่อมีแกงหวายนะ
พูดผิดนะ
ตามเลยค่ะนะธรรมชาตินะอยู่ที่นี่ต้องธรรมชาตินะนี่นะคะแล้วก็นี่แม่ผู้ใหญ่นะ แซ่บปะค่ะ
แซ่บหลายค่ะ
แซ่บหลายนะคะแม่ผู้ใหญ่นะ
แกงนี้อร่อย
นี่มากินแกงเห็ดพี่
ไหนจริงเหรอ
แกงเห็ดใส่ผักหวาน
เนี่ย
เ
อร่อย
นี่
ห็ดบดบ้าน
เห็ดบด
เห็ด
เฮา
ใส่ผักหวานนะ
บดใช่ไหม
บด
เห็ดบด
เห็ดบด
เห็ดบดเขาเรียกเห็ด
ค่ะเห็ดบด
บอใบไม้ดอเด็ก
บดนะ
บดบอยไม้ดอเด็กบดอ๋อเห็ด
อ่ะโชว์สักคำนะแซ่บนะ เห็ดบดนะเห็ดบดใส่แกงหวายนะ นู่นนะ
เห็ดบดนะฮะ
นี่นะโอ้ยนะแจวแจวแจวนะแซ่บนะ
คนไม่เคยกินก็ได้กินนะฮะ ผมไม่เคยกินนะผมกินแต่เห็ด
นี่ หนูซัดไอ้นี่เข้าไปสักหนึ่ง ดูนะ
ฟาง
ดูชามพิเศษของพี่นัทนะคะว่าพี่นัทกินข้าวใส่อะไรนะ
นางฟ้า นะฮะตะกอน มาฟูเท่านี้ครับ
นี่นะ
ฮะ
พี่นัดกินหมดเลยฮะเหลือแค่นี้
เหลือเท่านี้เหรอ
โอ้ยตาย
โอ้
เอา
ฮะ
ย
วีออสอย่าใส่ร้าย
ผมเห็นมาเป็นฟูนะพี่นัดคนเดียว
นะ นะ นะพี่นัทคนเดียวนะพี่นัทกินนี่นี่
เนี่ยกะละมังฮะดูกะละมังฮะ
นี่นะคะช้อนพี่นัทค่ะ
เนี่ยช้อนพี่นัทนะฮะโอ้ยตายแล้วมัน
ไหวนะ
ใส่ร้ายกันจริงๆเลยนะใส่ร้าย
ผมยกเองมา
มันใส่ร้ายกันจริงนะใส่ร้ายกันจริงๆเลยนะ
นะ
ดูช้อนเรากับช้อนพี่นัท
นี่นะ นี่ฮะนี่ช้อนพี่นัทนะคะ ดูเขานะไม่ค่อยใส่ร้ายกันเลยเนาะนะเขา
เขาเรียกกินเจฮะ โดยทิ้ง <laughs>
นะเขาเรียก
กินเส้นหมี่เนี่ย
เขาจะ กินเส้นหมี่กินเจนะ
ไปไหมนุกินเลย
ข้างบนนี้ต้องกินเจนะขึ้นมาข้างบนห้ามมีเนื้อสัตว์ห้ามมีนมนะนมก็ไม่ได้ใช่ไหมแม่ผู้ใหญ่
นมถั่วเหลืองค่ะ
นมถั่วเหลืองได้
ถั่วเหลือง
นมถั่วเหลืองได้
แต่นมโค
ได้
ได้นะ
นมโคไม่ได้
นะอ่ะแม่
นมถั่วเหลือง
น้ำถั่วเหลือง
นะ
นมถั่วเหลืองได้นม
นู่น นมจืดได้
นมจืดได้
นมจืดได้นะ
งาดำได้
อ่ะแม่ผู้ใหญ่หลบหน่อยนะเดี๋ยวให้ดูวัดนะนู่นนะภูหลวงอยู่นู่นนะ
เห็นแล้วบอก
เห็นแล้ว
ชูมั้ง
ซูมเอานะคะเห็นไหมหลังคานู่นนะคะวัดภูหลวงนะนู่นนะเห็นหลังคาไหมฮะนั่นคือวัดภูหลวงนะที่เราไปเท พื้นนะวัดภูหลวงนะนี่ คิดดูเอาแล้วกันว่าอยู่สูงแค่ไหนนะ
อร่อยอร่อยเส้นหมี่ อร่อยเส้นหมี่
ปีนขึ้นมาแค่ไหนนะคะ
ครับ
ลูกเอ้ย
โอ้ยนะ
เห็นเจ้าหูเจ้าได้ลูกกล้อง
นะเอาผู้ใดนักเลงเอากล้องมาบังวีออสเอากล้องหลบหน่อยดินะข้างหลังวีออสถ่ายลุง นะ เยบหน่อยนะกล้องให้นะนะจะถ่ายลุงนะ
กล้องใครอ่ะกล้องนุอ่ะ
กล้องใครนะกล้องนักเลงนะกล้องนุนะบังนะโอ้ยกล้องนุบังนะเดี๋ยว
พี่นัท
บังข้างหลัง
พี่นัท
เราต้องจ้าจ้ะ
เสียงเบาหน่อย
ใครบอก
FC
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวอยู่บนวัด
นี้คนมีเยอะค่อยเยอะแค่ไม่เปลี่ยนแล้วค่อยเหนียวตุ่มแล้วค่อยกินข้าวไม่แซ่บ
ลุงไม่ต้องยิ้ม ลุงยิ้มโอ้ย โอ้ย
กินรส
แซวนะแซวนะไปดูลุงกินข้าวฮะ เราต้องเสียงเบาๆเราต้องกระซิบ
ครับขอบคุณมากครับไอ้ดำกินข้าว นำเพื่อนแม่ อ๋อครับไม่เป็นไรผมกินกับ
สบายสบาย
เนี่ย
ลุงกำลังกินข้าวอยู่นะคะผู้ใหญ่กินข้าวหรือเปล่า
ก็นั่งข้างๆนู้นเลยเห็นเอา ที่เตยเขาเอา
กินข้าวแล้วไม่ต้องใส่แมสนะคะ
เมลอนกินสองสามอันก็พออยู่ในท้องแล้วครับก็ขอบคุณมากครับ
ข้างบนไม่มีโควิดนะ ข้างบนไม่มีโควิดนะ นี่
ปากแปรกินข้าวยัง
ไอเรามาหา เรามาวงเนี่ยเพราะอะไรรู้ป่ะคะเพราะเราเห็นหนม
ก็ปากแปรนี่กินน่าจะกินอิ่ม
นี่นะเราเห็นหนมนะ
กินอิ่มแล้วแล้วก็ลงไปไหนไม่รู้ก็เรียบร้อยแล้วปากแปร
เราเห็นหนมปังนะ เราเห็นหนมปังนะเรามาเอาหนมปังนะ
ปากแปรก็
นี่นะเราเห็นหนมปังนะ
ลงข้างล่างแล้วนะครับ
นี่นะ
ก็คุณ
ฮะ ไปไหน
โกโก้นะครับ
ฮะเข้ามา
ปากแปรก็เรียบร้อยแล้วนะครับ
นะ กินแล้วจ้ะขอบคุณค่ะนะถ่ายคลิปลุงนะ โอเค นะ
ปากแปรกินข้าวด้วย
ถ่ายพระ ลุงถ่ายพระอาจารย์ได้ไหม ถ่ายข้างบนได้ไหม
ครับ
อันนี้คือพระอาจารย์นะ
แม่ชิดก็เรียบร้อยแล้ว
ที่ลงไปใส่บาตรกันนะคะนะพระอาจารย์ที่ลงไปใส่บาตรเนาะ
กินแต่มาม่า
นะที่ลงไปใส่บาตรข้างล่างนะนี่นะพระอาจารย์
ตี ไอ้ดำ
พระมหาสมบัตินะ นี่นะคะ
เอ้ย
จ้ะ
จะเป็น
นี่นะลุงก็กินข้าวนะคะ
ยอด เนาะ ไม่
เพราะเราต้องเติมพลังในการเดินต่อเนาะเดินต่อไป กินขนมปังกับส้มนะ
ถ้าเหนื่อยมากก็ กินไม่อร่อยกินข้าวไม่อร่อยเพราะเหนื่อยมากๆ
ปล่อยให้ลุงกินข้าวนะเรากลับวงนู้นนะคะเราก็เดินกลับนะย่องย่องนะ ย่องนะ นี่เรามีอะไรมาฝากวีออส
อะไร
อันเดียว
โอ้
เราได้มาอันเดียว
นะ
เราได้มา3 อันให้เขา 1 อันนะ
ผมนี่ผมกินแกงเนี่ยฟักทองเนี่ย
นะ อ๋อแกงบวชฟักทองนะ
อืม
นี่มีแกงบวชฟักทองด้วยนะ
อืม
แกงบวชฟักทองนะ อ่ะคลิปนี้นะคะ ลาไปด้วยภาพบรรยากาศนะ ของวัดภูผาแอกนะขอบคุณนะที่รับชมคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณครับ